บันทึกรัก หน่วยปราบมารต้าถัง ตอนที่ 56 ปลิดชีพสี่กู ชั่วอึดใจนั้นเศษหินกระเบื้องปลิวว่อนหลังยันสุญญตา เรือนพักในจวนค่ายทหารอันซีถูกรื้อทลายอย่างเป็นไปเอง แต่ละชั้นลอยออกไปสุมกันเป็นกำแพงสูง หน้ากำแพงมีชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่เปลวไฟที่ลามทั่วตัว โชติช่วงลุกไหม้ขึ้นบนอากาศย้อมตะวันเดือดบนฟ้าเป็นสีดำมืด ดวงอาทิตย์พวยเปลวสีดำราวกับสุริยคราส หลี่จิ้งหลงหยุดยืนบนพื้นโล่งจ้องมองเด็กหนุ่มคนนั้นซึ่งก็คือ ว่านเฟิงลิงพิษกูสี่ตัวที่สี่ในกลุ่มจิ๋ว เซ่อ ไฉ ซีนั่นเอง บนพื้นข้างหน้าว่านเฟิงคือเฟิงฉางชิงที่ก้ม หลับไม่ได้สติ เอามนุษย์มาเป็นตัวประกันไม่ละอายใจบ้างหรือไงหลี่จิงหลงถาม ชายหนุ่มพูดเสียงต่ำว่าถ้าแล่เนื้อเถือนหนังเขาต่อหน้าเจ้าแล้ว แก้แค้นให้พี่น้องของข้าที่ตายไปได้ก็ไม่ละอายหรอก หลี่จิงหลงได้ฟังดังนั้นก็รู้ว่าพวกอันลู่ซานรู้เรื่องตนทำในลั่วหยางแล้ว หรือพูดอีกอย่างก็คือ ระหว่างลิงพิษกูทั้งสี่มีการเชื่อมต่อถึงกันข้ามผ่านพื้นที่ได้ ข่าวไวเหมือนกันนี่หลี่จิงหลงพูดเยาะ เจ้านึกว่าข้าจะมัวเสียเวลาพูดจาเหลวไหลก่อนสู้รบหรือ ว่านเฟิงชักกระบี่ออกมาและบอกว่าดูให้ดีนะหลี่จิงหลงวันนี้ เจ้าขอร้องอันลู่ซานไม่สิใต้เท้ามารฟ้าเป็นพิเศษว่าจะมารอข้าที่นี่เพื่อชำระแค้นพี่น้องอีกสองคนนะถูกต้องว่านเฟิงตะคอก จากนั้นก็ทิ่มกระบี่ที่แขนของเฟิงฉางชิงเลือดรินไหลออกมา เฟิงฉางชิงตัวสั่นด้วยความเจ็บปวดตั้งแต่เมื่อคืนที่ถูกโม่เหลือเกินลักพาตัวมาก็มีไหลตกถึงท้อง เขาสติพร่าเลือน ส่งเสียงครางอย่างทรมาน หลี่จิงหลงกลับพินิจมองเฟิงฉางชิงอย่างเคร่งขรึมพูดเสียงนิ่ง เจ้าคิดว่าข้ากับเขาสนิทกันดีแค่ไหนหรือ ว่านเฟิงก็งออ๋อ เชิญตามสบายเถอะ หลี่จิงหลงเอ่ยหรือให้ข้าลงมือฆ่าเขาแทนเจ้าก็ได้ ว่านเฟิงคาดเดาสถานการณ์เกือบทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นแต่กลับไม่คาดคิดว่าหลี่จิงหลงจะมีทีท่าเช่นนี้ยังไม่ทันคิดอะไรออกก็แทงกระบี่ใส่ต้นขาเฟิงช้างชิงอีกหนึ่งที เฟิงช้างชิงตะโกนอย่างรวดร้าวโอดครวญว่าข้าข้าเถอะข้าข้าเสียเถอะ มุมปากหลี่จิงหลงกลับเหยียดยิ้มร้ายพูดกับเฟิงว่านเฟิงว่า ต่อเลยสิข้าอยากเห็นฉากนี้มานานแล้วว่านเฟิงตัวสั่นขณะตระหนักได้เรื่องหนึ่งดูเหมือนชีวิตของเฟิงช้างชิงจะข่มขู่หลี่จิงหลงไม่ได้ก่อนหน้านี้พวกเขาหลงลืมเรื่องสำคัญไปว่าเฟิงช้างชิงเป็นญาติเพียงคนเดียวของหลี่จิงหลงก็จริงแต่ตามที่โม่หรือเกินเล่าเหมือนเฟิงช้างชิงจะเข้มงวดกับหลี่จิงหลงทุกครั้งที่เจอหน้ากันซึ่งก็เจอกันน้อยครั้งมาก พวกเขาคิดอย่างมั่นใจว่าในเมื่อเฟิงช้างชิงเป็นญาติผู้พี่หลี่จิงหลงเช่นนั้นเขาก็น่าจะต้องหลี่จิงหลงม้วนแขนเสื้อขึ้นมาพลางพูดว่าตาแก่ในที่สุดก็ถึงคราวของท่านเสียทีนะจำได้ไหมว่าตอนที่ข้าฟื้นฟูหน่วยปราบมารท่านพูดว่าอะไรเฟิงช้างชิงส่งเสียงนำคอด้วยสติพร่าเลือนหันกลับมองหลี่จิงหลงอย่างเชื่องช้า ว่านเฟิงรู้สึกทำอะไรไม่ถูกขึ้นมาแล้วหลี่จิงหลงยืนนิ่งๆแล้วพูดว่าไม่ทำต่อแล้วหรืองั้นข้าขอพูดอะไรหน่อยก็แล้วกันว่านเฟิงมองหลี่จิงหลงอย่างระแวงขณะที่เขาพูดว่าวันนี้นึกว่าจะได้มาพูดคุยกับอันลู่ซานไม่นึกว่าจะเป็นเจ้าแต่ช่างเถอะพูดกับเจ้าก็เหมือนกันกลับไปบอกเจ้านายเจ้าด้วยว่าวันนี้ข้าตั้งใจมาออมซอมตัวประกันยกให้เจ้าเลยทรมานตายแล้วก็หาที่ฝังให้ด้วยศัตรูข้าคือเซี่ยอี้ไม่ใช่เขาขอแค่เขารับปากเงื่อนไขข้าสามข้อหน่วยปราบมารกับเขาก็จะมีอะไรล่วงเกินต่อกัน 1ช่วยข้ากำจัดเซี่ยอี้2ออกไปจากเมืองช้างอัน3เอาโครงกระดูกเย่หมิงมาให้ข้าเห็นได้ชัดท่าทีหลี่จิงหลงห่างไกลจากว่านเฟิงจินตนาการไปมากมันพูดอย่างเดือดดาลหลี่จิงหลง เจ้าข้าพี่น้องข้าแล้วยังคิดมาเจรจากับเราอีกเหรอหลี่จิงหลงพูดหน้าเคร่งหมายถึงข้าใครหรือเขาพูดพลางล้วงขวดแก้วใบหนึ่งออกมาในนั้นมีแมลงนางพญาสีดำตัวหนึ่งว่านเฟิงชะงักไปทันที ก่อนหน้านี้หลี่จิงหลงสืบถามที่มาที่ไปของลิงพิษกู่ทั้งสี่ตัวมาจากปีศาจหลี่ฮือแล้วลิงพิษกู่ถือเป็นปีศาจที่หายากยิ่งร่างเดิมของมันคือวานอน ซึ่งเป็นสัตว์ใกล้เคียงกับคนที่สุดทั้งยังมีสติปัญญาว่องไวปีศาจวานอนเดิมบำเพ็ญเพียรอยู่ในหุบเขาลึกมาเนิ่นนานก่อนตายกลับไม่อาจละวางจึงลากสังขารล่อแร่ไปให้แมลงพิษกู่กัดกินท้ายที่สุดแมลงจึงฝังตัวอยู่ในร่างและกลายร่างเป็นปีศาจด้วยวิธีการอีกแบบหนึ่งก็เหมือนถังเช่านะเหรอหลี่ยี่หลงพูดกับปีศาจหลี่ฮือเช่นกัน ถั่งเช่าหรือย่าหนอนเป็นเชื้อราอาศัยในหนอนผีเสื้อกลางคืนที่จำศีลในฤดูหนาว ซึ่งมีชื่อเรียกเต็มๆว่าตงฉงเชี่ยเถา คือฤดูหนาวเป็นหนอนฤดูร้อนเป็นหญ้า ว่าให้กินหนอนเหรอ ทางก็เหมือนทางเช่านะเหรอหลี่จะลองพูดกับปีศาจหลี่ฮือเช่นนั้น เจ้าจิหลงขบคิดตามก็เห็นด้วยแต่ทางเช่าสี่ต้น จะน่ากลัวถึงเพียงนี้เชียวหรือท้ายที่สุดแล้วระหว่างทางเช่าแต่ละต้นน่าจะมีแมลงพิษกูชักพากันและกันอยู่เมื่อฝูงแมลงถูกทำลาย อีกสามต้นที่เหลือจึงรับรู้ได้ ตอนแรกนี้เป็นเพียงการสันนิษฐานของหลี่จิ้งหลงแต่เมื่อเขาหนีบขวดแก้วมาด้วยสองนิ้วก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าคิดถูก ตัวนี้คืนให้เจ้าก่อนก็แล้วกันส่วนอีกตัวเอากระดูกเย่หมิงมาแลก ขวดแก้วลอยขึ้นเป็นวงโค้งกลางอากาศว่านเฟิงรีบยื่นมือออกไปรับพาดเพียงเศษนี้เสี้ยวเดียว ขวดแก้วก็หล่นแตกแมลงบินหวือออกมาว่านเฟิงตะโกนเรียกพี่ใหญ่ กว่าว่านเฟิงก้าวไปข้างหน้าเหยียบเศษขวดแก้วและยื่นมือไปกุมแมลงนั่นเอง หัวคิ้วหลิงหลงเลิกขึ้นอย่างสังเกตเห็นได้ยาก ชั่วพริบตาได้เศษขวดแก้วแตกกระจายดังเพราะเหมือนบูดาวปะทุว่านเฟิงยังไม่ทันรู้ตัวจังหวะที่มือหลี่จะหลงขยับร่ายเวท เศษแก้วลอยมาหมุนวนรอบตัวว่านเฟิงอย่างรวดเร็ว เวลาเดียวกันนั้นเองหลี่จะหลงหัวเราะเยาะเจ้านี่โง่จริงๆแมลงนางพญาบินไกลออกไปว่านเฟิงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวแปลงร่างเป็นฝูงแมลงสีดำพยายามจะหนีแต่หลี่จิงหลงว่องไวกว่า ยกมือซ้ายขวาประกบและดันไปข้างหน้าฟึบแสงแรงกล้าสาดออกมาจากมือเขาตอนว่านเฟิงแปลงเป็นฝูงแมลงบินขึ้น เศษแก้วชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ปะปนอยู่ด้วยจากนั้นหลี่จิงหลงก็ยิงแสงโคมจิตระหว่างนิ้วใส่ไปในกลุ่มเศษกระจก แสงหักเหไปรอบอย่างรวดเร็วจนฝูงแมลงนั้นคล้ายถูกผนึกอยู่ในแสงทรงกลมลูกใหญ่ ฝูงแมลงผวากับแสงร้อนเผาของโคมจิตถูกขังปิดตายอยู่ในกรงแสงไม่อาจหนีพ้นหลี่จิงหลงบีบรวมประกายแสงเข้าด้วยกันแล้วตะเบงเสียงพูดว่าประหารจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นเป็นครั้งที่สองบุ้ม ขณะระเบิดเศษกระจกนับไปถ้วนลอยอยู่กลางอากาศเหมือนวงแสงทรงกลม เหมือนแสงทรงกรดปะทุขึ้นจากพื้นดินท่ามกลางเสียงดังสนั่นฝูงแมลงถูกเผาไหม้จนมอด ปานมาในตัวว่านเฟิงแตกมาพร้อมกับเสียงโหยหวนครั้งสุดท้าย และโฉบเข้าใส่หลี่จึงหลงเขายังไม่ทันตั้งตัวจึงถือกระแทกลอยออกไป แต่ก็ม้วนตัวกลางอากาศก่อนกระโจนลงพื้นเท้าถลายไปไกลราวหนึ่งวา แมลงนางพญาถูกระเบิดกลายเป็นกลุ่มควันตอนนี้เองหลี่จิงหลงก็ยังสาวเท้าวิ่งไปข้างหน้าและควักยามาใส่แผลเฟิงช้างชิงโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงท่านพี่หลี่จิงหลงเรียกอย่างร้อนใจเฟิงช้างชิงหน้าซีดเหมือนกระดาษหลี่จิงหลงรีบแบกเขาขึ้นบ่าทำมุทราร่ายเวทพาออกไปจากจวนข้าทหารอันชีแห่งนี้ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี จักรพรรดิหลี่หลงจีถูกแดดบ่มจนเริ่มเกิดอาการวิงเวียนพระเศียรพระองค์จำต้องยอมรับความจริงว่าตนพระชนมายุมากแล้วพระวรกายทรุดโทรมลงกว่าเมื่อก่อนแป้งผัดบนพระพักตร์อาจปิดบังริ้วรอยแห่งความชราได้แต่กลับไม่สามารถซ่อนเร้นสีพระพักตร์เหนื่อยล้าของพระองค์ อย่างอี้หวนเองก็ร้อนจนแทบทนไม่ไหวยังต้องรับการถวายพระพรจากราษฎรอย่างน้อยอีกครึ่งชั่วยามแต่เมื่อเทียบกับตนพระนางห่วงหลี่ลงจีมากกว่าต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองติดต่อกันหลายวันได้บรรทมเพียง 2-3 ชั่วยามตะวันเกรงว่าจับไข้เป็นลมแดดไปฝูงชาวบ้านอยู่นั้นร่างไม่รู้ว่าหิวกระหายเหนื่อยล้ามากแค่ไหนแล้วแต่จิตใจยังคงแน่วแน่เปล่งเสียงก้องตะโกนคำว่าฝ่าบาททรงพระเจริญแต่ผู้ที่เป็นฮ่องเต้ก็ไม่ง่ายเลยแม้จะมีพระกฎบังแดดว่างจำต้องประทับกลางอากาศร้อนยามเที่ยงวันโดยไม่ไหวติงมาสองชั่วยามแล้วกลุ่มคนเข้าเฝ้าเพิ่งผ่านไปได้ครึ่งเดียวอย่างอี้หวนรู้สึกคันคอและหนังศีรษะตัวไม่อาจยื่นมือไปเกาได้รอยยิ้มแข็งค้างบนใบหน้าไปนานแล้วในใจคอยนับจำนวนชาวบ้านอยู่ด้านล่างไม่หยุดวิงเวียนตาพร่าตัวโอนเอ็นทำท่าจะล้ม สมาคมพ่อค้าชาวหูคารวะโอรสสวรรค์ต้าทางกุ้ยเฟยกรมพิธีการขานเสียชิวยงซือล้วงตลับใบหนึ่งมาแล้วสะกิดสลักทองบนฝาหงจิ้นนั่งยองหลบอยู่ที่มุมสูงสุดของอารามหลักในวัดตาฉือเอินสองมือขยับมีดบินเบาๆสะท้อนแสงไปทางฝั่งตะวันออกและตกหลีไปนั่งอยู่หน้าจันทันเอียงกระบี่เล็กน้อยเป็นการตอบรับส่วนหลีกุ้ยเหนียนก็ดีดสายพิณเบาๆเป็นทำนองเสียงต่ำแค่เสียงนั้นดังขึ้นหยางกัวจงกลับหูกระดิกคิ้วขมวดเข้าหากันจักรพรรดิ ผู้ทรงปรีชาชาญขอจงทรงคุ้มครองต้าถางและหมื่นแว่นแคว้นบารมีแผ่ไพศาลตัวแทนพ่อค้าชาวหูถูสมุดไหมอ่านอย่างจริงจังแต่แล้วสถานการณ์ก็พลิกผันฉับไวลมวบหนึ่งพัดมาอย่างแรงจนทรายและหินปลิวว่อนขึ้นมาแต่ละคนต่างเอี้ยวตัวหลบทันใดน้ำเสียงดังกังวานกลางอากาศสั่นสะเทือนฉางอัน พระสกนิกรต้าถังของข้าเป็นน้ำเสียงของสตรีเฉียบขาดยิ่งมงกุฎจักรพรรดิเปล่งแสงแวววาวเสื้อคลุมยาวแผ่ปกคลุมฟ้าดินแขนเสื้อสองข้างประหนึ่งโอบตะวันจันทรากอดเอกภพพระนางอู่เจ้าในวัยกลางคนลอยลงมาจากฟ้าเกศายาวสยาย ชาวบ้านยลานกว้างต่างส่งเสียงอื้ออึงหลี่หลงจีตกตะลึงสุดขีดตะโกนเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นใคร แม้แต่บรรพชนของตัวเองก็จำไม่ได้งั้นหรืออู่เจ้าพูดเสียงเย็นชาลานกว้างพลันเงียบสงัดในชั่วอึดใจอู่เจ้าได้เบ่งเสียงว่าเจ้าหลานกตัญญูจะลืมคดีพจน์ของตระกูลไปแล้วเมื่อหลี่หลงจีเห็นอู่เจ้าปรากฏตัวจู่ๆดวงตาก็หม่นแสงคิดได้เพียงอย่างเดียวว่าแย่แล้วส่วนหยางกุ้ยเฟยเกือบจะเป็นลมล้มพับนางเคยได้ยินหลี่หลงจีเล่าถึงอู่เจ้ามาบ้างว่าคราวนี้หญิงชราคนนี้ถึงกับสำแดงอิทธิฤทธิ์เหาะลงมาจากฟ้าต่อหน้าราษฎรนับหมื่น หยางกัวจงเขย่าแขนเสื้อให้นาฬิกาทรายหล่นมาอยู่ในมือและแล้วกลางฝูงชนชิวยงซือก็เปิดตลับออกแมลงสีฟ้าเรืองแสงฝูงใหญ่บินขึ้นไปบนฟ้าแต่อูเจ้าไม่ได้สังเกตเสื้อคลุมยาวสะบัดพลิ้วขณะลอยเข้ามาใกล้แท่นสูงนางพูดอย่างโกรธเกรี้ยวหลีหลงจีหลานอกตัญญูจนถึงตอนนี้ยังไม่สำนึกอีกหรือแม่ทัพต้าถังของข้าจงฟัง หลี่หลงจีสีพระพักตร์ซีดเผือดพระเนตรเบิกกว้างอากาศร้อนบวกกับความเหนื่อยล้าสะสมมาหลายวันพอลมกระปะทะจิตใจก็พลันสิ้นสติเป็นลมไปทันทีข้าสนมชั่วเสนาบดีชั่วเดี๋ยวนี้อู่เจ้าคำรามกวาดล้างคนเลวข้างจักรพรรดิคืนแผ่นดินต้าถังของข้ามา มีเสียงคนตะโกนจากในฝูงชนทันทีข้าสนมชั่วเสนาบดีชั่วชาวบ้านกระหารหกกองพลไม่พอใจสกุลหยางมานานแล้วจึงเริ่มลุกฮือขึ้นมาบ้างดวงหน้าหยางอี้หวนไร้สีเลือดส่วนหยางกัวจงตะโกนว่านี่มันปีศาจไม่ใช่อดีตฮ่องเต้ ทว่าหกกองพลถูกสกุลหยางรังแกกดขี่มานานทั้งยังต้องอดทนอยู่กลางแดดแผดเผาเพื่อถวายพระพรให้กับพระสนมคนโปรดคนเดียวความไม่พอใจสั่งสมมาจนถึงขีดสุดเมื่อรู้ใครสักคนหนึ่งตะโกนนำขึ้นมาว่าข้าหยางกัวจงหูเชียงตกตะลึงตะคอกว่าพวกเจ้าจะก่อกบฏเหรอในกลุ่มคนนั้นมีคนปลุกปั่นจำนวนเท่าใดไม่ทราบได้ชาวบ้านเริ่มวุ่นวายบ้าคลั่งทหารหกกองพลอดรนทนไม่ไหวท้ายที่สุดก็ดันชาวบ้านออกไปกระชากหมวกกระโยนทิ้งลงพื้นปล่อยผมยาวกระเซิงและขึ้นไปจะดึงคนสกุลหยางลงจากแท่นลงมาทุบตีชำระแขนด้วยโลหิต อู่เจ้าพูดเสียงกราดเกรี้ยวนี่เป็นรับสั่งของอดีตฮ่องเต้ต้าถังยังไม่รีบลงมืออีกเหรอทันใดนั้นเสียงเด็กหนุ่มใสแจ๋วพูดขึ้นว่าเจ้าปีศาจหน้าไม่อายกล้าสวมรอยไปอดีตฮ่องเต้หรือหน่วยปราบมารมาแล้วปีศาจจง เสียงทอดลงแผ่นกระเบื้องบนอารามวัดต้าชือเอินกระพุ่งลอยขึ้นด้วยแรงปราณหงจิ้นตีลังกาเหยียบแผ่นกระเบื้องดังแมลงปอแตะผิวน้ำมีดบินสี่เล่มรวมเป็นหนึ่งกระเบื้องเคลือบทะยานมาดังเส้นทางสวรรค์หงจิ้นเหินอากาศพลางตะโกนว่าถอยไปเวลาเดียวกันหลีไปหัวเราะเสียงกังวานปราณกระบี่ตวัดกากบาทพอกวาดกระบี่สะกิดแผ่นกระเบื้องขึ้นมาก็เอียงตัวถลายตามกระเบื้องลงมาพร้อมกับหลีกุ้ยเหนียนหลีใต้สื่อกรีดสายผีผาในมือส่งเสียงสะเทือนก้องแผ่คลื่นอากาศพุ่งชนชาวบ้านกรูเข้ามากระเด็นออกไปทันทีตอนนี้เองหงจิ้นก็ร่อนไปอยู่ถึงจุดสูงและเหวี่ยงดาบหม้อเตาลงล่างอู่เจ้าครานอย่างเจ็บใจว่าบัดซบจังเลย อู่เจ้าระเบิดปราณมารออกมาสกัดกั้นแต่ดาบหม้อเตากลับฉีกร่างของนางขาดสะบั้นเหมือนฉีกกระดาษชาวบ้านอยู่ในล่างต่างร้องอุทานอย่างตื่นตระหนกอู่เจ้าโฉบตัวขึ้นสูงในบัดดล ดาบหม้อเตาของหงจิ้นแยกเป็นสี่มีดบินบินฉวัดเฉวียนไล่ตามไป สองผู้แซ่หลีเข้ามาปกป้องหลีหลงจีกอย่างอีหวนจากนั้นหลีไปก็แหงนหน้าดื่มสุรา กระบี่ในมือโยกครอนกรีดลมออกไปแทงและคนอยู่ตรงนั้นเสียงกรีดร้องด้านล่างดังระงมส่วนหลีกุ้ยเหนียนก็สะบัดมือดีดผีผาเสียงดนตรีดังกระเพื่อมเป็นเพลงระบำอาภรณ์ขนนกหลีไปฮึกเหิมมาดังเซียนกวีจุติเวียงกระบี่วูบวาบศาสตร์ประการาวฝนดาวตกตีวงสกัดทหารบนแท่นลงไปหมดสิ้นตามด้วยตะคอกว่าแน่จริงก็ขึ้นมาเลย จากนั้นหลีไปก็กระทุ้งกระเบื้องแผ่นร่อนไปบนอากาศขณะที่หงจิ้นกำลังจะร่วงหล่นกระเบื้องเคลือบลอยพุ่งมาต่อเนื่องส่งร่างเขาสูงยิ่งขึ้นไปหงจิ้นตีลังกาพร้อมซัดมีดบินออกไปเมื่อรออู่เจ้าได้โอกาสกลับคืนสภาพฟันร่างนางเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันทีอู่เจ้าโกรธจัดประกอบร่างแล้วกระโจนใส่หงจิ้นเขายกมือซ้ายเสกเทวรัศมีห้าสีขวางไว้ได้ ในที่สุดอู่เจ้าก็สุดจะทนสะบัดแขนเสื้อทุ่มแก้วแหวนเงินทองมหาศาลใส่หงจิ้น เวลานั้นแสงทองอร่ามทั่วฟ้าทั้งก้อนเงินแผ่นทองเหรียญทองแดงหินหยกและไข่มุกกระดองเต่าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ท่วมทับหงจิ้นท่ามกลางรัศมีเรืองรอง นี่เป็นลิงพิษกู่ตัวสุดท้ายแล้วหลี่จิงหลงปรึกษาแผนการรับมือกับชิวหยงซือเอาไว้ว่าอาคมในจิ๋วเช่อใช่สี่ปีศาจทั้งสี่ตัวใช้นั้นล้วนอยู่บนหลักความเลอะเลือนของมนุษย์หากเป็นคนธรรมดาทั่วไปทะเลสมบัติเหล่านี้อาจทำให้ตื่นตาหลงไหลได้ชั่วขณะ ว่าหงจิ้นตั้งแต่เล็กก็นำไข่มุกหยกขาวอดีตเล่นเป็นลูกแก้วพอเห็นเงินทองหลั่งไหลมากลับรู้สึกเพียงรำคาญใจนี่คือจุดหลี่จิงหลงมองขาดหงจิ้นเผชิญหน้ากับทะเลสมบัติใช้เทวรัศมีห้าสีขวางกั้นแล้วสะท้อนกลับออกไป ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่รู้ว่าจิวเซ่อฉายเดชีคืออะไรจึงพลาดท่าเสียทีในทีแรกตอนนี้พอคุ้นเคยแล้วหลี่จิงหลงย่อมมีหนทางรับมือหงจิ้นเองไม่เคยเกรงกลัวปีศาจตนนี้อยู่แล้วพวกแก้วแหวนของมีค่าสาดกระจายไปยังกลุ่มชาวบ้านเงินทองทั่วฟ้าถูกเทวรัศมี บังคับให้บินวนล้อมรอบอู่เจ้าด้วยความเร็วสูงกลายเป็นกรงที่มีแสงวูบวาบ ไข่มุกอัญมณีกองใหญ่หล่นลงมาจากท้องฟ้าฝนตกลงมาเป็นเงินทองของจริงชาวบ้านเริ่มยื้อแย่งกันจนไม่สนใจหยางกุ้ยเฟยบนแท่นสูงอีกหยางกัวจงมุมปากกระตุกหยุดชะงักการลงมือเฝ้ามองว่าสถานการณ์คราวนี้จบลงเช่นไรส่วนหลี่กุเหนียนกลับไหวนิ้วทั้งห้าดีดบทเพลงชิงผิงเตี้ยว ชิงผิงเตี้ยวเป็นบทกวีหลีไปแต่งถวายถังเสียนจงตอนที่เสด็จชมดอกโบตั๋นร่วมกับหยางกุ้ยเฟย ครั้นบทเพลงชิงผิงเตี้ยวบรรเลงประหนึ่งมีพลังกล่อมนิทราความวุ่นวายโกลาหลเบื้องล่างค่อยๆสงบลงจังหวะนี้ปีศาจหลีฮื้อกระดีดตัวขึ้นมาเหยียบบนแผ่นกระเบื้องถลายตัวเหนือฝูงชนสะพายถุงสองถุงบนหลังมือสาดผงเกสรวิญญาณลอยกำใหญ่ไปรอบทิศกว้าสาดกว้างสุดแขนดังนางฟ้าโปรยดอกไม้ จงลืมเสียให้หมดโอมเพียง อดีตเหมือนความฝันอมเพียงเสียงจามกระจายวงจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยชาวบ้านถือของมีค่าในมือแต่กลับสีหน้างุนงงมองซ้ายมองขวาเลิกลักยามนี้หลี่หลงจีทรงเพ่งมองภาพหมดเกิดขึ้นอย่างตกตะลึงท่ามกลางบทเพลงชิงผิงเตี้ยวที่บรรเลงไป ฝ่าบาทฝ่าบาทหยางกุ้ยเฟยจากพระหัตถ์หลี่หลงจีไว้แน่นพระองค์ทรงยกหัตถ์ลูบหลังพระนางเพื่อปลอบมิให้เสียขวัญอู่เจ้าผมเผ้าสยายแต่กลับกลายเป็นใบหน้าลิงพิษกู่ที่กราดเกรี้ยวเสียเขี้ยวคมส่งเสียงคำรามเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก คราวนี้หงจิ้นเหยียบกระเบื้องอีกแผ่นทะยานเหินฟ้ารวบมีดบินทั้งสี่เข้ามาแล้วตะโกนลั่นจัดการเลย ฝูงแมลงที่มีประกายไฟสีฟ้าบินมาจากทุกสารทิศประสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับกรงเงินทอง จากนั้นดวงแสงลูกใหญ่ก็ระเบิดตุ้ม เหมือนดังอสุนีบาตฟาดกลางอากาศหงจิ้นถูกแรงกระแทกซัดลอยออกไปหลีปายโยนฝักกระบี่ขึ้นฟ้าพลางร้องบอกว่าระวัง หงจิ้นพลิกตัวกลางอากาศและเหยียบฝักกระบี่ดีดตัวขึ้นกระโจนมายังแท่นสูงที่หลี่หลงจีอยู่กับหยางอี้หวนปีศาจหลี่ฮือก็ปราดเข้ามาโปรยผงเกสรใส่สองผู้สูงศักดิ์แต่กลับถูกหงจิ้นสกัดไว้ ฝูงแมลงพิษอยู่กลางอากาศถูกระเบิดไหม้เกรียมกระจัดกระจายไปรอบด้าน หงเจี้ยนร่อนลงมาเหยียบพื้นแสดงคารวะหลี่หลงจีเสียงพิณของหลี่กุ้ยเหนียนหยุดลงบริเวณนั้นเงียบสงัดทันใดขอบคุณการแสดงหลี่กุ้ยเหนียนใต้ซือกับพี่ไทยไปด้วยขอรับหงจิ้นหันกลับไปกระคนทั้งสองด้วยหน้าเกลื่อนยิ้มจากนั้นคนทั้งสามหันมาถวายพระพรหยางกุ้ยเฟยพร้อมกันขอพระนางอายุมั่นขวัญยืนหมื่นปีหลีไปกล่าวจงมีสุขดังวันนี้ตลอดปีตลอดไปหลีกุ้ยเหนียนเอ่ยอายุยืนยาวดังรัชกาลปัจจุบันหงจิ้นยิ้มพูดหยางกุ้ยเฟยก็ หลีหงจีก็งงหยางกุ้ยจงก็งง ทั้งสามพาปีศาจหลีฮือทะยานลงมาจากแท่นชาวบ้านอยู่เบื้องล่างต่างส่งเสียงปฏิยินดีดังกระหึ่มคล้ายกลับมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วคราวฉากการเล่นดนตรีหลีกุ้ยเหนียนกับหลีไปเหมือนจะรำกระบี่ช่างงดงามยิ่งแถมในมือของพวกเขายังมีของล้ำค่าโผล่ขึ้นมาอีกจึงคาดเดาว่าคงเป็นรายการพิเศษที่องค์จักรพรรดิทรงจัดขึ้นมาเสียงพิณหลีกุ้ยเหนียนใต้สื่อนั้นช่างไพเราะจับใจจนฟังแล้วถึงกับลุ่มหลงมัวเมา จบตอน